สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เสน่ห์แรงดึงดูดของคุณ ทำให้ใครหลงหัวปักหัวปำ มีคนที่เขาหลงเสน่ห์ หลงแรงดึงดูดของคุณอะ เขาหลงแบบหัวปักหัวปำในตอนนี้เขาเป็นใคร เขาหลงเสน่ห์คุณแบบหัวปักหัวปำในตอนนี้ เตรียมพร้อม เป็นคนที่คุณรักเขา เขารักคุณ เตรียมพร้อมวางแผนชีวิตจะใช้ชีวิตจะสร้างครอบครัวด้วยกัน แต่เขาเป็นคนที่เตรียมพร้อม เป็นคนที่พร้อมที่จะสร้างครอบครัว เขาสามารถดูแลคุณได้ เตรียมพร้อมไว้แล้ว เตรียมพร้อมที่จะ นำความรักที่ดีสร้างครอบครัวที่ดีกับคุณ พร้อมที่จะดูแลคุณได้ พร้อมที่จะ มีครอบครัวที่อบอุ่น รักไม่ได้ เป็นความรักที่ยังรักไม่ได้ ยังไม่สมหวัง เตรียม แต่เขาก็เตรียมพร้อมนะ หลงหัว หลงคุณหัวปักหัวปำอะ หลงเสน่ห์แรงดึงดูดของคุณ ยังรักไม่ได้ หรืออีกมองอีกด้าน ไม่ใช่ว่ารักไม่ได้ แต่เหมือนรักที่ยังไม่สมหวัง ยังเป็นไปไม่ได้ รัก แต่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ รักที่ต้องรอคอย แต่ตอนนี้เขาหลงคุณหัวปักหัวปำ นี่ก็ย้ำซ้ำนะ รักที่ไกลห่างจากกัน จากอย่างเข้าใจ ถึงไกลถึงห่างคุณก็อยู่ในหัวใจเขา อยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเขา เขาแล้วก็เตรียมพร้อมมุ่งหวังตั้งใจจะสร้างครอบครัวกับคุณ สัมผัสที่เขิน แค่คิดถึงก็หัวใจละลายแล้ว คุณมีอิทธิพลต่อหัวใจเขามากๆอ่ะ เป็นคนที่คุณรู้หรือคุณสัมผัสได้ ว่าเขาเป็นใคร ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปในความรักนี้ หลงไหลหลงเสน่ห์คุณหัวปักหัวปำ รอ เป็นรักที่ต้องรอก่อน แต่ไม่ว่าอย่างไรน่ะ ทั้งรอไกลกันห่างกันยังรักไม่ได้ ก็อยู่ในใจ แค่คิดแค่รู้สึกถึงก็เหมือนหัวใจละลายแล้ว แต่เขาหลงคุณนะ รักที่เหมือน ต้องรอก่อน หรือคุณรอเขาอยู่ในตอนนี้ เขารอคุณ คุณรอเขา ต่อสู้ ความรักที่มีอุปสรรคขวางหนาม ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคที่เกิดขึ้น อืม รักไม่ได้ แล้วต้องมีอุปสรรคที่ต่อสู้เพื่อที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ เพื่อคุณจะได้อยู่ด้วยกัน และคุณและเขา ให้ความรักนี้สมหวัง ดูแล การดูแล เขาต้องการดูแลคุณ การดูแลห่วงใยเอาใจใส่ ถึงรักไม่ได้อะ ยังไม่สมหวังไกลห่าง เขาเป็นห่วงคุณ หันหลังให้กัน รักที่ต้องรอเวลา แล้วมีพลังงานการรออะ เขากับคุณไกลห่าง ยังไม่เข้าใจกัน หันหลังให้กัน รักที่ดูเศร้าๆ แต่ก็มีทางออกได้ ทั้งมีอุปสรรคปัญหา อยู่ที่คุณและเขา ว่าจะกลับมาพูดคุยกันไหม ปรับความเข้าใจกัน เพื่อหาทางออก ที่เดิมไม่เหมือนเดิม เขาต้องการใช้ชีวิตอยู่กับคุณเหมือนเดิม แต่เขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณน่ะ แค่คิดถึงก็หัวใจละลายแล้ว ต้องการให้ทุกอย่างเหมือนเดิม คิดถึงเรื่องราวที่มีคุณอยู่เคียงข้างเขา ไปทานอาหารด้วยกัน ไปท่องเที่ยว อยู่ อยู่ในที่ที่เคยมีคุณ แล้วก็เศร้า อยู่ลำพัง แต่เขาพร้อมที่จะต่อสู้นะ กำลังคิดหาวิธีหาทางออก ส่องมองคุณอยู่ ไม่ว่าจะยืน จะเดิน จะนั่ง จะนอน ก็คิด คิดถึงหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ แต่คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขา หึงหวงห่วงคุณ มีมาคุมไม่ต้องการให้คุณมองใคร ไม่อยากให้ใครมองคุณ หรือเป็นคนที่คุณก็หลงเสน่ห์เขาเหมือนกัน พลังงานที่เตรียมพร้อมอะ เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา ด้วยเขารักคุณหลงเสน่ห์คุณ แต่ยังไม่สมหวังอะ นี่ก็อยู่ลำพังไกลห่าง เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาต้องมีอุปสรรคขัดขวาง ต้องหาทางออก แล้วแต่ก็หาทางออกได้ หรือตัวเขาเอง มีอุปสรรคขวางหนามที่ต้องต่อสู้อะ มีการต่อสู้ แล้วเขาพร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟัน เพราะเขาเตรียมพร้อมวางแผนชีวิตไว้แล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะเอาชนะปัญหา เอาชนะใจคุณ แต่ใบสรุปนิ่งนะ นิ่ง นิ่งๆ แอบส่องแอบมองคุณ หรืออยากโทรหาคุณ ส่งข้อความหาคุณ หรือคุณกับเขาไกลกันห่างกันเนี่ย ได้แต่ส่งข้อความหาโทรหา อยากดูแลคุณ ต้องการใช้ชีวิตอยู่กับคุณเหมือนเดิม ไม่ต้องไกล ไม่ต้องห่าง แล้วเรามาดูว่า เขา หลงเสน่ห์คุณ เสน่ห์และแรงดึงดูดของคุณแบบหัวปักหัวปำ แล้วเรามาดูเขาจะทำอย่างไรอีก คิดอย่างไร จะทำอย่างไร เขาเป็นใคร วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา เทพพุทธ นี่เขาก็วางแผนชีวิตไว้แล้วนะ แต่ดูนิ่ง ไม่พูด นะต้องการที่จะพูดคุย แต่เขาดูลังเลไม่แน่ใจไม่มั่นใจ เขาคิดถึงอดีตที่ผ่านมาที่เขาลังเลอะ พลาดโอกาสที่ดีที่จะพูดจะคุยบอกให้คุณรู้ แล้วเขาเป็นคนที่มีความลังเลในความรัก ไม่แน่ใจไม่มั่นใจ นี่ก็นิ่ง คุณอยู่ในหัวใจเขานะ รักที่เพาะบ่มเป็นต้นกล้า รอการเจริญเติบโต ติดบ่วง บ่วงรักคุณ แต่เป็นรักที่ยังทำอะไรไม่ได้ ยังรักไม่ได้ ยังต้องรอคอยเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ พระแม่ปราวตี เสน่ห์ของคุณ มีด้วยความเมตตา ความรัก ความอบอุ่น ความจริงใจที่มีให้กับเขา และให้กับคนรอบข้างของคุณ ใครอยู่ใกล้คุณ แล้วมีความสุขความอบอุ่น มีเมตตา จิตใจดีมีเมตตาคุณอะ อยากอยู่ใกล้ชิดคุณ เสน่ห์ของคุณ พระเพลิง วิตกกังวลวุ่นวายใจมาก ใต้สำรับว่าอย่างไร หนักแน่นมั่นคง ความรักที่ต้องมาพร้อมฐานะการงานการเงินความมั่นคง ตอนนี้เขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณแบบหัวปักหัวปำ แต่แต่เขาก็นิ่งนะ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ รักที่ต้องใช้สติพินิจพิจารณายับยั้งยั้งคิดให้รอบคอบ นะที่จะพูดจะคิดจะตัดสินใจทำอะไรลงไปกลัวความผิดพลาด ความเสียใจกลัวคุณไม่รักกลัวคุณไม่เลือกเขา แต่เขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ แล้วก็วุ่นวายใจ แต่เขาอะเหมือน เทพพุทธอะในความรักเขารัก เขาอะไม่อยู่นิ่งเฉยนะ เหมือนเขาอยู่นิ่งเฉยไม่สนใจคุณไม่รักคุณคนที่เขาหลงเสน่ห์คุณดูเขานิ่งๆไม่พูดไม่คุยแต่คุณอยู่ในหัวใจเขาเพราะเขาติดบ่วงคุณแต่ติดบ่วงรักเนี่ย เหมือนเขาจะไปจากคุณก็ไม่ได้จะไม่รักคุณก็ไม่ได้หรือจะทำให้ความรักนี้สมหวังก็ยังไม่ได้เขายังติดบ่วงภาระที่ผูกพันที่เขาต้องรับผิดชอบรักที่ใช้เวลา แต่นิ่งแล้วเขาหลงหลงเสน่ห์คุณ แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลขสามสิบสองหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลข ยี่สิบแปดหมายเลขหกหมายเลขสี่หรือไม่ก็เกิดวันพุธหรือไม่ก็เกิดราศีพฤษภหรือเกิดเดือนพฤษภาคมหรือไม่ก็เกิดวันจันทร์หรือไม่ก็เกิด วันอาทิตย์ หลงเสน่ห์คุณแบบหัวปักหัวปำอะ ต้องการ แต่เขาพร้อมจะต่อสู้ นี่ก็ต่อสู้ นี่ก็วางแผนชีวิต แล้วเรามาดูพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ เทพเสาร์ นี่ก็ติดบ่วง ติดบ่วงคุณบ่วงรัก คุณก็รักเขา เสน่ห์ของคุณ ด้วยความดีของคุณ ความรักของคุณที่มอบที่ดีที่มอบความรักสิ่งดีๆให้เขา ความจิตใจดีมีเมตตาอบอุ่นอ่อนโยน หรือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะ หลงเสน่ห์คุณ ท้าววิรุฬหก ทุกอย่างอยู่ที่คุณตัดสินใจนะ คุณต้องการคนที่มาดูแลคุณ ส่งเสริมสนับสนุนเหมือนคุณต้องการเพื่อนคู่คิด มาดูแลชีวิตคุณในทุกๆด้าน ปกป้องคุ้มครองคุณได้ พระพิฆเนศ ราชาโชค ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความสมหวัง แต่ก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ เหมือนจะได้พูดคุยกัน จากคนที่ไม่เข้าใจกัน แต่เขาเหมือนจากที่เขาไม่พูดไม่บอก เขาจะพูดจะคุยจะบอกให้คุณรู้ ก็นี้ก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ทบทวนทำความเข้าใจ วางแผนชีวิตได้อย่างที่คุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนา แล้วคุณใช้เหตุผลในการเลือกความรัก ต้องมีทัศนคติวิถีชีวิตที่ ที่ดูแลคุณได้ ปกป้องคุ้มครองคุณได้ หรือมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ หรือคุณกับเขาแตกต่างกัน มีความคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่แนะนำให้ ให้ความรักนี้ได้อยู่ด้วยกัน พบกับความสุขความสมหวัง เพราะใบแรกคุณพร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคขวางหนาม หรือคุณกำลังอยู่ในความวิตกกังวล ความเศร้า ความอึดอัด ก็เป็นบ่วง ณ ตอนนี้ หรือเหตุการณ์ที่ผ่านมา รักเวลาใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ ให้คุณรู้ ให้คุณเข้าใจในความรัก แล้วคุณจะรู้ว่าเขาอะหลงไหลหลงเสน่ห์คุณแบบหัวปักหัวปำในตอนนี้ แต่ดูนิ่ง ดูไม่สมหวัง ยังเป็นไปไม่ได้ แต่ก็เป็นไปได้นะ ทบทวนทำความเข้าใจอยู่ที่คุณ แล้วก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจในตอนนี้ หรือไม่ก็คุณเหมือนไพ่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะคุณเป็นหลักให้กับตัวคุณเองให้กับคนอื่นได้ มีความเป็นผู้นำนะด้วยสติปัญญาความสามารถของคุณแก้ไขอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตคุณได้ เหมือนไพ่จะบอกว่าให้คุณรอคอยความสุขความสมหวังด้วยความสุขุมเยือกเย็น แล้วคุณก็รอคอยได้ไงการรอคอยนะแล้วคุณจะพบกับ ราชาโชค ความสุขความสมหวัง แล้วก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ หรือคุณมีความลังเลเหมือนกัน ไม่แน่ใจ ต้องการคนรักความรักที่ดีที่เหมาะสมกับคุณ ด้วยเหมือนอุดมสมบูรณ์ที่เหมาะกับคุณได้ดังที่คุณเลือกคุณต้องการ แต่ไพ่สรุปก็ว่าได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการนะ เพราะกวางทองนำพาคุณไปสู่ความสุขความสมหวัง ดังที่คุณคิดคุณปรารถนา เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลขเจ็ด หมายเลขยี่สิบแปด หมายเลขเจ็ด หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขห้า หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ นี่ก็วันเสาร์ เขาหลงเสน่ห์คุณแบบหัวปักหัวปำ แล้วเรามาดูว่า ความรัก จะบอกคุณว่าอย่างไร ความรักของคุณ หัวใจของคุณ จะเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร เกิดอะไรขึ้น ความเข้มข้นของการเชื่อมโยง ระหว่างคุณกับเขาทางจิตวิญญาณทางความรู้สึก ทางทางความรู้สึกที่แท้จริงนั้น เนี่ยดูเหมือนมีพลังมากนะ ในความรักความรู้สึกของคุณ ที่เขามีต่อคุณที่คุณมีต่อเขา คนที่เขาหลงเสน่ห์คุณแบบหัวปักหัวปำการเดินทางทางจิตวิญญาณของคุณเริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่ก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจอิสระ มีความสุข ดูในรูปแล้วมีความสุขอิสระเสรี เริ่มต้น ความรักแล้วอีกใบ สังเกตทุกสิ่ง คุณจะพบกับความน่าทึ่งที่คาดไม่ถึงเกี่ยวกับความรักนี้ ให้คุณสังเกตดู นี่ก็เหมือนมีความรัก มีคนที่เขารักคุณ หรือเป็นคนที่คุณก็รักเขา ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ เพราะวันนี้พูดถึงความ เป็นคู่อะ เป็นคู่กัน อยู่ด้วยกัน